ตรงตักพี่น้องเขาค่ะเหมือนในติย้อนพี่น้อง อันเข้ามาอยู่ในอ่านาการเจ้งหนังนาการอันเฮ็ดอยู่ย่ำในเป็นนาการซูเลียน ย้อนถามตัวใจหัวใจมามาหัวใจตัวเจ้าเก่าหนึ่งเฮาจ่องใครเป็นก้นอันอาซักน้ำเมเทาไอ้แลเป็นก้นอันอ่ำมีโยกาสองมาจ่องใครไรเฮือนใหญ่สามมาจ่องใครขี่ก้าอันใหม่ๆสี่มาจ่องใครมีข้าวยามห้ามาจ่องใครเป็นก้นอันอ่ำมีตั้งเตอร์โยกา หกมาเป็นก้นเทามีเงินคำอันเป็นก้นเทาหมากมี เพราะพี่น้องเขาใครมีไหนย้อนถามด้วยค่ะหนึ่งนาการอันพี่น้องเขาเฮ็ดอยู่ย่ำในสีเขียวซักผ้า ซักโคอาบน้ำสายโหเจ้าในเป็นนาการอันพี่น้องเขาเฮ็ดมาเต็มมือ สาวต่อห้านปอเทา เพราะพี่น้องเขา ใครเหมือนจังเขาคาลาดมาหกเมียวหนึ่งแต่ไรแหลกลายโคของสองมาแต่ไรหา ก้นอันเปิ้นใครใจใครตื้อโคของเฮาสามมาเฮาแต่ไรหาสายงานก้นอันเปิ้นเฮ็ดนาการเหมือนจังหน่ะเฮา พอเฮ็ดเย้าในทนสีมาเฮาแต่ไร ตื้อระบบอ่าที่ไรค่าในเอเจนซี่อันนั้นมาค่ะนะเป็นอองเป็นสาขาที่ซื้อโคเป็นที่เฮียนฮู้ เย้าก็มาที่กงมณีกงมณีมีที่ไรค่ะที่ในเมืองไทยในค่ะนะอ่าเย้าก็ที่เมืองมานก็มีนะคะหนึ่งเฮาเข้าแม่มป่าสองป่าห้าสิบสองย้ำในมีอ่าบนเฮาโปรโมชั่นฟรีซื้อโคถึงแปดสิบเก้าคะแนนในตีไร เข้าสมาชิกฟรีเย้าก็เลยเงินคืนสองร้อย เฮาเตไลให้คือขาหนึ่งนะเฮาเตไลเป็นแม่มป่าซูเลียนอ่าซูเลียนเปิ้นลงตื่นลางอ่าเป็นเฮงล้าน หมื่นล้านนะเข้าเข้าตลาดหลักทรัพย์อันว่านั่นค่ะนะเข้าอยู่ที่ในกรมนีอันเจ้งหนังเมืองเปิ้นห้องฮับไว้ในค่ะเนาะย่อก็เฮาเตไลเลติดน้ำปาดไล่ไล่ไล่สิบสองคอสิบสองคอจั่นทนหนึ่งคอหนึ่งนั่นได้เป็นไล่ไล่กาขันย้อมใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาซื้อโคของยาสีเขียวหนึ่งปากเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยพอเขาก็ขายเขาขายหนึ่งปากเจ็ดสิบเก้าเนี่ยเขาเตไลกาขันย้อมมันน้ำแมดมันสิบ ยี่สิบสี่บาทย่อก็เตไล พี วี อามาดนั้นสิบคะแนนในค่ะเนาะ พอเขาหอมปองซื้อยาสีเขียวหมอกสิบห้าหลอดเนี่ยก็เตไลเงินขึ้นคอน้ำปาดสองค่ะน้ำปาดสองเพิ่นว่า โบนัสอำนั้นห้องว่าไล่ๆจอมตั้งใกล้ ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องค่ะนะเฮาเตย้อนมาจี้ลาดด้วยตั้งผายตั้งกาเมืองในค่ะนะเฮาเตไลเก็บหอมหนึ่งไล่ๆสิบห้าวันนั่นเนี่ยหนึ่งพอเฮามีปากห้าสิบเปิ้นได้ปันขึ้นเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ พอมีหนึ่งเหงเปิ้นได้ปันขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะ แปดเปอร์เซ็นต์ พอเฮามีถึงสามเหง พี วี นะเก็บหอมไว้เนี่ยเปิ้นได้ปันขึ้นเฮา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พอถึง ห้าพัน ได้ปันขึ้น สิบสี่ เจ็ดพัน ได้ปันขึ้น สิบเจ็ด เก้าพัน ได้ปันขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องค่ะอันนี้เป็นรายไหลขอทนสองทนสามโลพอเฮาจู้หอมตอมไหลถึง เก่าเหงเย้าอ่ำไว้ข้าวย้ำคอนำปันหนึ่งนะอ่ำไว้ข้าวย้ำแต่เดจู้หอมเก็บหอมคะแนนอามาดเลยสองสามมาเฮาเตไลหังค่ะโบนัสกลุ่มสายงานเตไลแทง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันว่านั่นเป็นอ่าปองตึงเสียงในกลุ่มมันนี่อ่ำว่าเปิ้นมาอ่อนตั้งมามาจอมหลังในเอามากองมาแบ่งปันเฮาคอนำปัดสามคนสี่โบนัสพัฒนาผู้นำเตไล สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มันนั่นค่ะพี่น้องเขาค่ะ จอยเหลือก้นภายใต้เฮาหนึ่งก้อหนึ่งก้อไฮปอมีเกาเหงย่อก็ไฮคิวคุณสมบัติสองเหงเจ็ด สองเหงเจ็ดในในสิบห้าวันเนี่ยเฮาจู้ตอมให้ไหนเตไลกว่าเลคอนำปาดหาค่ะว่าพี่น้องค่ะกะเลที่ไรค่ะจะป่าหน้าอำอำนั้นก็โกริยาห้านะอำนั้นก็เมืองเขห้าในคณะอ่าในคอนำปาดห้าข้อนำปาดหกเขาเตไลสร้างสายงานสองสายงานเป็น เอส อี อันมานั่นคณะเป็น เอส อี เอส อี มีสองสายงานอยู่ภายใต้เขาครบเกาเหงนั่นค่ะพี่น้องค่ะครบเกาเหงมีสองสายเตไลจั่นผู้จัดการขายนะห้องว่า sales manager นะครับเตไลคอนำปาดหกค่ะคอนำปาดหกค่ะนะพี่น้องค่ะคอนำปาดหกอันว่านั่นจะเป็นจื่อมันห้องว่าโบนัสก้าวหน้าในว่าก้าวหน้าในคณะเตปันเขาเป็นเงินหมอกสิบห้าวันห้าเหงบาทห้าเหงบาทหนึ่งเดือนต่อหนึ่งเดือนจะเป็น หนึ่งหมื่น บาทค่ะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะนะคอนำปาดหกป้ออะไรคอนำปาดเจ็ดร้อยหือค่ะเขามีเยาสอง เอส อี เขาหาแทงสอง เอส อี เป็นสี่ เอส อี อ่ำไว้เข้าย้ำไหนพอเขาถึงสี่สายงานจันเขาเตลายขึ้นมาจากผู้จัดการขายดีขึ้นมาเป็นผู้จัดการขายอาวุโส เอส เอส เอ็ม นะคะเนาะนะเตไลคอนำปาดเจ็ดค่ะนำปาดเจ็ดนำปาดเจ็ดในเตเป็นทางค่ะเป็นกาเนี่ยค่ะพี่น้องเขาค่ะนะลายไหลกากองทุนรถยนต์อันมานั่นค่ะนะเย้าก่อพอเขามีห้าก้อเขามีหกก้อเนี่ยเขาเตไลเตไลจันผู้จัดการขายระดับเพชรค่ะพอเขามีจันเป็นเพชรเดียวเนี่ยเขาเตไลคอนำปาดแปดเป็นโบนัสเพชรฐานมันคงนะครับเพชรฐานมันคงเตไลหมื่นสองพันบาทต่อสิบห้าวันเดือนหนึ่งเตไลหมอกสองหมื่นอ่าสองหมื่นสี่ต่อถึงสองหมื่นแปด เย้าก็เตไลคอนำปาดเก่าเป็นกองทุนเฮินคอนำปาดสิบเป็นสโมสรเพชรคอนำปาดสิบเอ็ดเตไลก็เลนอกเมืองในค่ะเนาะเลนอกเมืองได้สองก้อนะคะเหมือนเจ้าหนังเมื่อเยอรมนีอ่าอเมริกาห้าอำนั้นก็อังกฤษห้าในคณะอันนี้เป็นรายไหลสิบเอ็ดคอพอสิบสองคอในคำเตเลให้หือในค่ะพี่น้องค่ะสิบสองคอเขาเตเลเป็นจัน ซี ดี เอ็ม อาร์ ซี เอ็ม นะย่อก็ อาร์ ซี ดี อันนี้เป็นห้องว่าโบนัสสิบสองคอเป็นโบนัสห้องจือว่าจันสำเร็จในคณะโบนัสแห่งความสำเร็จในค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นสิบสองคอกำในพี่น้องเขาถ่อมมาย่อยพวกใครไรในติเลสังคาติเลเฮสี่คอค่ะนะหนึ่งเฮาเตไลเข้าแม่มป่าซูเลียนย้ำในเข้าฟรีไว้ค่ะต่อถึงเดือน มกรากุมภานะถึงเดือนสองค่ะวันที่ยี่สิบแปดเข้าฟรีค่ะซื้อโคถึงแปดสิบเก้าอามาตพีวีนะอำนั้นก็เข้าสองปากห้าสิบ เย้าก็สองมาลายโคของเฮานะเฮ็ดนำปลาสองลายโคของปันเปิ้นนะฮะนำปลาสี่มาหากล
แบ่งของ
จันเข้าระบบอันในพี่น้องเขาค่ะลายลายสิบสองคอเป็นยังไงคะเนาะเมื่อในย้อนเอาลายลายป่องมาหือค่ะเฮ็ดเย้าเตไลสังซ้ำเตไลเฮ็ดจึงหือเฮ็ดเตไลเตอยู่ห้าเฮาคาเฮ็ดมาอ่าเต็มมือไปหู้นะเต็มมือลาดอำไลมื้อในเฮาคาไลกาสองลำ ได้เฮือนหนึ่งหลังได้เงินเดือนแสนปลายสองแสนกูเดือนกูเดือนค่ะนะเย้าก็กะเหรียญน้องเมืองนับสอนป้ออำไลย้อนให้พี่น้องเขาอันสีเขียวอันใจตื้อโคของอำว่ากินกว่าเฟียอำว่ากินนมมาอำว่าเฮ็ดสังเฮ็ดสังอยู่มื้อในให้ลายที่ซื้อพอลายที่ซื้อเย้าไหนลายหลีกินเดียวไหนให้มาเขาเป็นหม่ำป่าพี่น้องเขาติไลเหมือนจังเฮาคาไล เฮาคาเฮ็ดไลพี่น้องเขาก็เฮ็ดไล ยินจมต่างถึงป้อหันถึงดีเนี่ยเอาแช่ต่อปันโอ้ยก็อันเฮาฮักอันเฮาเฮาใครให้เปิ้นลายที่ซื้อเอามาซื้อที่ห้างต่างเตียมาซื้อที่ซูเลียนนะคะยินจมให้มังมีจมนะ